คลิปนี้มารู้จักสมุนไพรรักษาโรคหนองในกันจ้า สมุนไพรอย่างแรกก็คือต้นลีลาวดีจ้ะ ต้นลีลาวดีนอกจากจะเอามาปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงามแล้วเนาะจ้ะ สรรพคุณทางยาสมุนไพรนี่ก็มีหลายคือกันจ้ะ แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิเว้าถึงสรรพคุณทางยาที่เอามารักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ ต้นลีลาวดีส่วนที่เฮาจะเอามาเฮ็ดเป็นยารักษาโรคหนองในน่ะก็คือส่วนรากจ้ะ โดยการเอารากของต้นลีลาวดีเนาะจ้ะมาต้มใส่กับน้ำแล้วก็เอาน้ำต้มที่ได้มาดื่มกิน สำหรับวิธีนี้ก็สิเป็นยารักษาโรคหนองใน ช่วยขับระดู แก้ไข้ ขับปัสสาวะจ้ะ ข้อควรระวังเนาะจ้ะ การนำสมุนไพรลีลาวดีมาใช้เนาะจ้ะ บ่ควรจะใช้ในปริมาณที่มันหลายจนเกินไป หรือว่ากินติดต่อกันเป็นเวลาโดนเกินไปเนาะจ้ะ แล้วก็ควรจะปรึกษาแพทย์ให้ดีซะก่อนเนาะจ้ะ ก่อนจะนำมากินเพื่อรักษา สมุนไพรชนิดที่สองเนาะจ้ะ นั่นก็คือ ต้นกุ้ยช่ายจ้ะ หรือว่าผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ ผักแป้นบ่แม่นว่าจะเป็นแค่ผักนำมากินสดหรือว่าเอาไปคั้นส้มกินแค่นั้นเดะจ้ะ แต่สรรพคุณทางยาสมุนไพรก็มีหลายคือกันจ้ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงสรรพคุณของผักแป้นเนาะจ้ะ ในการช่วยรักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ สำหรับวิธีการนำผักแป้นมาใช้รักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ ก็สิเอาทั้งต้นนี่ล่ะจ้ะ เอาทั้งต้นมาล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ไปตำละเอียด คั้นเอาแต่น้ำเนาะจ้ะ คั้นน้ำให้ได้ประมาณ100มิลลิลิตรจ้ะ จากนั้นเราก็เอาเหล้าขาวมาผสมประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วก็ผสมสารส้มเนาะจ้ะ ประมาณส่ำเม็ดถั่วดำนี่ล่ะจ้ะ คนให้เข้ากัน คนจนสารส้มมันละลายเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาดื่มกินเป็นประจำทุกมื้อ กินมื้อละเทื่อเนาะจ้ะ กินมื้อละเทื่อก็พอ เป็นประจำทุกมื้อ จนกว่าอาการของโรคหนองในมันสิเซาเนาะจ้ะ เราก็จั่งเซากิน อันนี้ก็คือสรรพคุณทางยารักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ ของผักแป้นเนาะจ้ะ แล้วสมุนไพรชนิดที่สามนั่นก็คือ ผักเบี้ยใหญ่จ้ะ ผักเบี้ยใหญ่ก็มีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคหนองในคือกันจ้ะ โดยการเอาทั้งต้นเนาะจ้ะ เอาต้นสดนี่ล่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอามาตำให้ละเอียด คั้นเอาน้ำคือกันจ้ะ คั้นเอาน้ำของผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ คั้นให้ได้น้ำประมาณ100มิลลิลิตรจ้ะ จากนั้นก็เอาน้ำอุ่นมาผสมจักหน่อย เพื่อที่ว่าเราจะได้ดื่มกินง่ายเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาดื่มกินมื้อละเทื่อคือกันจ้ะ กินติดต่อกันทุกมื้อจนกว่าอาการมันสิเซาเนาะจ้ะ วิธีนี้ก็สิช่วยรักษาอาการโรคหนองใน ช่วยขับปัสสาวะได้จ้ะ แล้วสมุนไพรอย่างที่สี่เนาะจ้ะ ก็คือน้ำนมราชสีห์จ้ะ สมุนไพรน้ำนมราชสีห์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรเด้อจ้ะพี่น้อง ที่มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรรักษาโรคได้หลายอย่างคือกันจ้ะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ถือว่าเป็นยาดีอีกชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้จ้ะ สำหรับวิธีการนำมาใช้รักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ เฮาก็สิใช้ต้นสดจ้ะ ใช้ต้นสดอยู่ประมาณ 30 ถึง 60 กรัมจ้ะ แล้วก็เอามาตำพอให้แตกจ้ะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตรจ้ะ จากนั้นก็เอาน้ำมาไว้ถ้าดื่มกินเนาะจ้ะ ดื่มกินมื้อละสองเทื่อจ้ะ ให้กินติดต่อกันทุกมื้อ มื้อละสองเทื่อ จนกว่าอาการมันสิเซาเนาะจ้ะ แล้วสมุนไพรอย่างสุดท้ายเนาะจ้ะ นั่นก็คือว่านหางจระเข้จ้ะ ว่านหางจระเข้วิธีการที่เฮาจะนำมาใช้รักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ นั่นก็คือ จะตัดเอาส่วนเหง้าของมันจ้ะ เอาเหง้าของว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ ต้นหนึ่งเหง้าหนึ่งนี่แหละจ้ะ เอามาต้มใส่กับน้ำเนาะจ้ะ แล้วเอาน้ำต้มที่ได้มาไว้ถ้าดื่มกิน ให้ดื่มกินมื้อละเทื่อถึงสองเทื่อเนาะจ้ะ กินติดต่อกันเป็นประจำทุกมื้อ ก็สิช่วยรักษาโรคหนองในให้เซาได้เนาะจ้ะ และนี่ก็คือห้าสมุนไพรที่ช่วยรักษาโรคหนองในเนาะจ้ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เฮาจะนำสมุนไพรมารักษาโรคเนาะจ้ะ ก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีซะก่อนเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ